สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องที่ช่องสาวปอห้วยยางเนาะ มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากอัน บ้านสุขุมาเมืองสุขุมาล่ะพี่น้อง แถวปากเซนี่แหละเนาะก็สิได้อำลาพาจากแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าสิกลับบ้านแล้วเนาะเมื่อคืนเบิ่งมือ <laughs> เบิดสภาพ มาอยู่นานแล้วพี่น้องเนาะก็สิพากันเมื่อแล้วตอนนี้ก็ได้ สิกลับแล้วเพราะว่า มาโดนอย่างเงินก็เบิดเลย <laughs> อยู่ก็บ่มีเงินใช้แล้วพี่น้อง ก็สิพากันเมื่อบัดนี้ <laughs> เมื่อสวรรค์เฮาพุ่นแหละเนาะเดี๋ยวค่อยสิขึ้นไปเอาเครื่องก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่า เราต้องนั่งรถอันสายทางเมื่อเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเอารถเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเอาเครื่องก่อนเด้อ ลา ลาลานเมื่อกันเด้อที่ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> ไปเมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อ ไป
ค่ะเข้าห้องน้ำอยู่
อะไร น้องมีเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง
ไปดอกแม่แม่เมื่อสิ
<laughs> น้องมีเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเนาะ
ไปขึ้นก็มีครับปะ
<laughs>
เอาน้องคนซ้อม
ตอนนี้ก็พากันนั่งรถแล้วพี่น้องเนาะน้องมีสาวแพร
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บาลาว <laughs>
อยู่หลายคืนเติบเลยเนาะ
เอ้ย หลายคืนเลย
4 คืนพอดีเลยแหละ
คืน
อยู่หลายมือเลยเนาะ
มือเต็ม
นั่งรถกระบะ
4 คืน 3 มื้อเต็มๆอยู่
<laughs> อู้คันแม่นว่าอนาหนาไปหาจับเขียดก่อนเนาะ เครื่อง
เขียดหลายเนาะเต็มอยู่
เขียดหาลายลาย
เมื่อคืนนี่ไปการมันแข้งแล้วก็
เขียนลายเลยเนาะแต่โคตรเนาะ
พี่น้อง
รถโดยสารเพิ่นมันเต็มพี่น้องแต่ว่าเพิ่นหับปากเอาชุมเฮาเลยเนาะเพิ่นก็เลยต้องเอารถคันนี้ไปส่งเฮา <laughs> แต่นี่ก็ยังได้หลายคนเนาะอยู่ข้างในห่างก็เต็มเลย
ก็ได้หลายคน
เฮาเลยนั่งข้างนอกเอาชมวิว <laughs> เฮาบ่มักข้างใน <laughs> ลาพาจากเนี่ยเด้อบัดนี้เมืองสุขุมาเนาะ บ้านสุขุมา
กันอีกเนาะ
จักเคิงบ่ได้อีกเนาะบัดนี้
แม่น
นี่มันไปมันไม่แล้ว
แม่ เนาะ
ยังเช่นสามีไปเลยครับ
ไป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 บางทีเขาไปเด็ก
ไปเบิดบ่ได้มาแล้วเฮาก็ได้
อายุนี่อายุลายเปล่ากูเลยลาย
บัดเฒ่าแห้งไปแล้ว
ลงโก้ไป
<laughs>
กลับมาอีกรอบหนึ่งทำไมผู้ใดก็บ่อยู่บ้านผู้ใดก็บ่อยู่ได้สิล่ะ
จัก เออ จักซาได้สิได้รถวีโก้นี่
ว่าเผื่อไว้เผื่อมื้อนี้ถือก็มีได้
<laughs>
6 ล้านนะได้แล้วรถวิโก้
นี่เนาะพี่น้อง ออกจากนี่ไปหาคิวรถเมล์เฮาประมาณเท่าไหร่วะ จักลักวะ
นี่จะได้
เนาะ
แต่ว่ารถนี่ก็แป๊บเดียว
เออ ประมาณ100ลักพี่น้องแต่เฮานั่งรถอันนี้มันไวเนาะ <laughs> นั่งรถสายทางมันผัดซ่าเนาะ เอ้ยเสียดายเด้ <laughs>
เอารถเพื่อมันหรอก
เขาในน้ำเนาะงามทุ่งเนาะใกล้กับ รถแล่นไว้ ภาพบ่งามก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ งามไปเด้ มาอย่างนี้ ก็ ดีเนาะ หลายคนเพิ่นก็เคาะให้สาวปอไปอันวัดภูสลัก ภูสลักไปนะพี่น้องเงินเบิดแล้วตอนนี้มีแต่สิพักกันเมือง สิต้องรถก่อนเนาะ ตาย ตอนนี้เขาก็มาฮอดต่อเขตแล้วพี่น้อง เส้นทางอันน่าสิไปอันไทยเนาะแม่นบ่
ส่งไป
ไปช่องเมกเนาะ ปากเซเฮามาทางนี้พี่น้อง โอ้ สินค้าจีนเนาะ ของจีนเนาะ รถคัน ต่อเขตแล้ว อันนี้น่าจะเป็นวัดภูสะเหล่าเนาะพี่น้อง ทางสะพานเนาะ ข้ามไปน้ำคลองเนาะ บ่ได้แว่ซ้ำเนาะพี่น้องวัดภูสะเหล่า อย่างงามเลย มาฟังเฮานี่เฮาข้ามไปแม่นฝั่งไทยเนาะพี่น้อง มุกดาหารกับสวรรณเขตอันนี้ข้ามมาฝั่งนี้ยังเป็นฝั่งลาวเสยเนาะ
ที่แบบ
งามขนาด
แบบ ออก
เออใสจริงๆคักอะไร
เข้ากัน
ของจุมเฮาผัดอัน ข้ามแม่น้ำคลองไปแม่นฝั่งไทยโลดหั่นนะ ตอนนี้เฮากลับมาฮอดตลาดปากเซแล้วพี่น้อง นี่เนาะ เป็นเมืองที่เจริญ ปากเซบ่นี่ฮะ
นครปากเซ
ปากเซ
แน่นี่ นี่ แม่นมองนี่บ่มาเฮ็ดงาน
<laughs> อันนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ
เรือบ่าวไพ่เพิ่นผสมปูนผสมปูนเพิ่นมาจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวปุ๊บเห็นบอกใคร แม่ก็เลย
ฮอดเลยนะ หลังจากที่พากันลงแต่โหลดคันน่ะแล้วก็ เฮ็ดได้สิเข้าไปหลอดตลาดดาวเฮืองบ่
เอาไปรอตลาดก่อน
เข้าไปหลอดตลาดก่อน
ไป
ค่ารถเมื่อกี้นี่30,000กีบเนาะพี่น้องมาฮอดนี่100 บาทเป็นเงินบาทเฮากันเนาะ
ค่ะเขาก็นั่งรถมาใกล้เขาถ่ายนี่ก็ได้แต่ว่านั่งไปหันแล้วมันจังมีลายเรื่อยเรื่องลาย
เออ
ฝากเงินก็จะเอาไปเท่าไหร่
บ่ได้พักพอดีโทรแล้วก็มาเอากระซิบพันฮัลโหล
ได้ลาว
เมื่อแล้วบ่
ตอนนี้เฮาก็มาเลาะตลาดดาวเฮืองพี่น้อง เขามาเลาะเบิ่งเนาะตลาดบ้านเพิ่นใหญ่อะไรพี่น้อง ขายหลายอย่างอยู่เนาะอันนี้ จะอีหยังแดงๆหอยลูกชุระสาพี่เนาะ สาธุ อันนี้เป็นไส้อั่ว เป็นตลาดใหญ่พี่น้องจักอีหยังต่ออีหยังเนาะเพิ่นขาย โอ้ ไก่พันธุ์เนาะ เขามาหลอกเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเพิ่นสิบ่ได้ซื้ออิหยังดอกเฮาค่ะ อันนี้เป็นขายปลาเนาะ ข้างนอกอันนี้พี่น้อง บนเพิ่นขายผักขายหมี่เนาะ ขายข่าขายขิงเนาะ บ่กล้าถามเขาดอกพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ซื้อเนาะ บอกแล้วหมด อันนี้เป็นปลาแห้งเนาะ ของหลายหลายพี่น้องเอ้ย เป็นผักเป็นหมี่เนาะหมักแตงหมักเต้า หมักทงหมักพริก
แล้วมัน70 เอาตัวนี้กูจะได้จะ70ก็ได้ไปถ้าขาย85นี่ไปตามมาที่ เอาแม่ของหวานเอาเองแล้วมันของเดียวนะใจเท่าไรมาต่อบังมาเนี่ยมันตัวนี้
เออ หลังจากที่ย่างเลาะตลาดแล้วก็สิพากันออกเมื่อนเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็สิขี่ รถไปต่อพุ่นแหละบ่งคิวรถเมล์พุ่นแหละเนาะ
ใจว่าอยากเลาะค่ะ
<laughs> อยากเลาะห้างแต่ก็บ่ได้เลาะ
การเลาะขนาดเลาะตลาดยังบ่ได้จ้ะ
เออเลาะตลาดยังบ่ได้อิหยังเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแมงปอก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้ามักอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง